ตอนนี้เราอยู่ที่ช่วงนี้มันจะเป็นอันไหนนี่คลับเฮาส์ตรงนี้นะที่เราอยู่
นี่ครับเอาอยู่ตรงนี้
แล้วก็เนี่ยที่มันเห็นหมดเลย
ลิงคอร์สทั้งหมดเห็นหมดเลย
ใช่
อันนี้คือเขาเรียกนะซุ้มใช่ไหม
มันเป็นซุ้มเคลื่อนที่
แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเราอยู่กลางคอร์ดอ่ะ
ใช่เราสามารถ
พี่ก็ตามไปได้หรือสั่งแล้วพี่เขาจะไปส่งที่คอร์ดซึ่งเอาของจากคันนี้ไปใส่คันเล็กเพื่อไปเสิร์ฟเราที่หลุมนะพี่นะ
สั่ง แล้ว ใช่ คือคันนู้น
คันนู้น
ผมก็จะขับคันนี้ไปเลยเรียบร้อยครับ
โอ้
เฮ้ยระวังแล้ว
เอ้ยดีครับ
โอ้ยบานเว้ย
ออนแล้วนาย
ออนหลุมนั้น
หลุม13
ก็คือที่นี่กฎระเบียบก็จะมีอย่างเช่นสมมติท่านนักกอล์ฟคู่ไหนที่สักอย่างเช่นผมกับเพชรนะครับก็อาจจะต้องมีปลอกแขนนิดนึงอะไรเงี้ยปกปิด
ปลอกแขนนิดนึง
แขน
นิดนึง
ถ้าสักไปถึงขาด้วยก็ต้องเป็นขายาว
ก็ขายาว คราวที่แล้วตอนผมมาตีครั้งแรกที่นี่คือมาตีกับเพื่อนๆพี่ๆแก๊งนี้แก๊งของบอม
อืม
แล้วก็เขินๆนิดนึง
ผมก็หลวมตัวมา
ใส่ทับในจะเขินๆนิดนึง
อืม
แต่วันนี้ไม่เขินละชิล
อืม
ชิน
ก่อนที่เราจะไปออกรอบกัน
10 กวน
เดี๋ยวเราพา
กวนเพราะเราหลุม10
ท่านผู้ดูไปดูบรรยากาศคลับเฮาส์ดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
คือมีความญี่ปุ่นเลยนะ
เนี่ยเข้ามาแบบเป็นมินิมอลที่ผมมา ทดลองนะครับเป็น
ไอ้ยา
นี่ เป็นอัตโนมัติทั้งหมด
โอ้อย่างหรูหรา
เป่ามือไดตัน ได้ อ๋อมันแยกกัน
มีห้องอาบน้ำนะเมื่อกี้ที่ดูก็คือห้องน้ำนะ
อันนี้แยกกัน
อันนี้แยก
โอเคโอเคเป็นแห้งแล้วก็ มี โต๊ะแชมพู conditioner อะไรครบถ้วน
คือ ฮารุฮารามากอะ
นี่ดูความแรงของน้ำ
ถือว่า เป็นสนามที่ ผมเรียกว่าแบบเกิน5ดาวอ่ะนะ
อืม
เป็นสนามที่สวย
คือทุกอย่างมันวางเป็นเหมือนโรงแรมไปหมดอะ
น่ารัก
นี่นะครับมาแล้ว ตอนนี้ทำอะไรครับตอนนี้มันคือยังไงครับพี่การ เราต้องมาเช็คอินก่อน
ก็มา เช็คอินครับ
เพื่อรับ
คีย์การ์ด
คีย์การ์ดไป
ใช่
เอาล็อกเกอร์เนาะ
สวัสดีครับ
เราเป็นคนญี่ปุ่นเราก็ต้อง
อันนี้ยืดหรือเปล่า
ยืด
ในช่วงเ
ยืดเหยียดยืด
ขอบคุณครับ
อันนี้กด ในคลับเฮาส์
อืม
ในห้องอาหาร
มี
ถอดหมวกครับถ้าถอดหมวกเราต้องถอดหมวก
ถ้าเข้าข้างในก็ถอดหมวกนะครับ no jean
อ๋อ
แล้วก็เสื้อกล้ามหรือว่าเสื้อเชิ้ตธรรมดา
กล้าม ก็ ทีเชิ้ตก็ไม่ได้
ไม่ได้ขอบคุณไม่ได้
แล้วก็รองเท้าแตะในงาน เวลาเข้าก็ถอดหมวกห้ามรอยสักอะไรเงี้ยแต่เป็นรองเท้าประเภทอย่างของผมก็อย่าง
แต่ว่า รัดส้น
คล็อก
รัดส้นได้
อ่า
ใส่ได้แต่ต้องรัดส้นนะครับ
รัดส้น
ต้องละส้น
อืม
ไปดูที่ฮานี่ลิงของ
ประมาณนั้น
วิวดีมากวิวดีมาก
จริง จริงๆนี่เขาบอกว่าถ้าเรามาตีมันเราสามารถไปได้ก่อนได้ด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ ยังไงครับข้อดีของการได้ที่นี่คือ
คุยกันแล้ว
ลูกฟรี
อ่า
เขาวางไว้ให้เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
มีแต่ตีเท่าไหร่ก็หยิบ
เขาจะมีวางอยู่
ออเดอร์
เลย
เราก็หยิบได้คนละถาดสองถาดอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันได้ที่นี่มันคือการยืดร่างกายเนาะมันไม่
เออ
อ่า
ได้ได้ซ้อมอะไร
อืม
เต็มที่ถาดหนึ่ง40ลูกก็แบ่ง ตีเหล็กละ 3ลูก4ลูกคือวอร์ม
เออ ก็คือให้วอร์มแหละ
ใช
แต่
่
ให้ยืด
อายุ อย่างเรานี่เจอแบบกี่ถาดก็ได้ก็ได้เสร็จกลับบ้านเลย
ไม่ตีแล้ว
หมดแรง
ปวดแรง
แรง
หมดแรงครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะขับเขาเห็น18หลุมนะ
เห็นหมด
เห็นหมดนะแต่เรามองไม่ออกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่ ตรงไหนบ้าง
คือ
ตรงไหนบ้างนะ
รอบแรกที่มากับพี่การคือถ้าไม่มีแคดดี้
อืม
คอยบอกว่าหลุมไหนเป็นหลุมไหนอะ
ธงไหนธงอยู่ไหนใช่ไหม
ไม่รู้
ผิดหลุมแน่
ได้ผิดหลง
เออ
ธงมันอยู่ใกล้กัน
อย่าง
ๆใช่
อย่างคราวที่แล้ว
มันเป็นคอร์สอ่ะ
มีทรายสองอัน เขาก็บอกไปหน้าทรายเลยนายเราไปซ้ายซ้ายเขาบอกนายไม่ใช่นะคนละหลุมไปซ้ายขวา
แล้ว
แล้ววางแม่นด้วยนะตาม
แล้ว
เออ
ทรายตามสั่ง
แล้วมันจะมีหลุมที่แท่น tee off อะมันอยู่ข้างกันแต่มันต้องตีกลับด้านกัน
อืม อ่า อ่า
เออ
ผมก็มั่นใจเลย
คนละฝั่ง
ตีสวนเลย
ได้ไม่ยังไม่ได้ตีเดินไปอีกที่หนึ่งได้ไม่ใช่แท่นนั้นแท่นนี้
แล้วมันดูยาก
มันงงจริงๆต้อง
เออต้อง
ดูยาก
ให้แค
ดู
เพราะว่า
ดดี้คอยบอก
แต่จริงๆแล้วในที่เนี้ยในรถกอล์ฟก็จะมี GPS ที่ติดจออยู่ถูกป่ะ
ใช่
มี
ใช่ใช่
บอกระยะได้หมดแต่ว่า
เออที่นี่ก็จะบอกอยู่ว่ามันตรงไหน
ด้วยความที่ธนากรคนไหนที่มีกล้องวัดระยะหรือมีอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ส่วนตัวอย่างพวกนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ของตัวเองก็ดี
อืม
เปรียบเทียบ
มันก็คล่องตัวกว่าเพราะว่าอยู่ที่รถเนี่ยมันก็อาจจะดูได้ระหว่างที่เรานั่งรถและดูล่วงหน้า
รถเราไม่ได้จอดกับลูกตลอดเวลาไง
ใช่
เพราะว่ามันคือตำแหน่ง
อืม
GPS ที่รถจอด
ใช
อ่า
ไม่ใช่ตำแหน่งลูก
่
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแต่ว่าก็
ที่จริงอยู่ในห้องอาหารมองไปเห็นสนามไดด้วยนะ
อืม
อืม
ไปได้เลยไหมไปยืดซะหน่อยหรือว่าได้เวลาแล้ว
อืม
ที่พี่แคดดี้เขาจะหยิบลูกไปให้เราเลยหนึ่งถาด
อ่า
จริงๆวอร์มมันก็
แล้วลูกมาจากไหนอะ
เนี่ยครับอยู่นี่
อ๋อ
วางอยู่นี่ใช่
นี่ลูกอยู่นี่อยู่แล้วคือเขาจะรู้อยู่แล้วว่ากวนกี่กวนมา
ใช่เขาก็จะเตรียมไว้ใช่
แล้วกี่ท่านนายกี่ท่านที่จะเตรียมมาให้เพื่อ
วันนี้ผมเมื่อกี้ผมถามแคดดี้พี่แคดดี้บอกว่าวันนี้มี ก๊วนก่อนพวกเราก็ซึ่งก๊วนละ4คนแล้วก็มีพวกเราอีก4คนซึ่งวันนี้ทั้งสนามมันน่าจะมีไม่เกิน15คน
เออ เงาเงาไป
สนามปิดค่ะ สนามปิด
ใช่
เงาเงาไป ที่นี่เขามีหมุดอะไรบ้างนะ
เอ้ยมีหมุดเหลือง หมุดขาว น้ำเงินเขียวดำ
น้ำเงินเขียว
ซึ่งจริงๆปกติเราตีหมุดขาว แต่สนามนี้หมุดขาวสำหรับ
เอ้ย ผู้หญิง
ผู้หญิง
เราต้องตีหมุด
หมุดเหลือง
เหลือง หมุดเขียว
<laughs> ก็ คนปกติก็ตีหมุดน้ำเงินแต่ว่าถ้าวัยรุ่นวัยรุ่นอย่างเราก็ต้องหมุดเขียว
โอ้โหวัยรุ่นอย่างเราเยเค
เพราะว่าถ้าน้ำเงิน
อีกไม่กี่ปีหรอกเดี๋ยวก็ได้ไปตีนู่นอะไรหมุดเหลือง
เออยี่กี่ปีหรอกไอ้เหี้ยแป๊บเดียว
มันตีผมเวลามันเร็วมาก
ที่โผล่มานิดเดียวแน่
คือตอนเนี้ยสิ่งที่เห็นเลยนะ
ครับ
โต้มัน
พอขึ้น tee off มาสนามหลุมแรกนะคือหญ้าแม่ง
มัน firm
คือ มันพรมอ่ะ
มันคือพรมเว้ย
มันพรมเลยเว้ย
ใช่
มันคือพรมมันไม่
มันอาจจะ
มันเนียนมากอะหญ้า
มันอาจเป็นจิตวิทยาที่ทำให้เราพยายามตีไม่ทุบไม่ขุด
ถึงหรือเปล่า
จะเหลือประมาณ230สวยครับพี่การ
โว้ ดีว่ะ
อ้าว
หักไปแล้วครับ
ไม่โหดกันจังเลยวะ
ข้ามแล้วนาย
ข้ามแล้วครับ
สายดิ
ข้ามแล้วแต่อาจจะไปตกซ้ายหน้า
สวยทนาย
ผมบอกแล้วว่าพวกคุณควรจะไปซื้อหมวกอันนี้ใส่กันนะครับ มันทั้งตรงและไกล
ผมก็กะว่าจะเฟดทางนั้นเหมือนกัน
เฮ้ยจริงๆจริงๆจริง
ตรงเฉยเลย
แค่หลุมหนึ่งช็อตสองอะไม่เห็นหลุมแล้วครับว่าหลุมอยู่ไหน
นี่ครับเมื่อกี้เป็น
condition ที่นี่
trick มาพี่แคดดี้พาไปดูแล้ว
ใช่
นะครับเล็งผ่านเสาไปเลยฮะเสาหลักบนเนินอ่ะ
ใช่ใช่ เมื่อกี้พี่คดีก็พาไปดูมาก่อนแล้วว่าหลุมอยู่ตรงไหนคือ
ใช่
มันมองไม่เห็นจริงๆครับว่าธงอยู่ไหนนะ
ใช่ โอ้ ไว
บานเหรอ
ใช่
ใช่เลย
ข้ามแล้ว
ใช่เลย
เหลือเฟือ
ดอเข้าไปแล้ว
ซ้ายหน่อย
ไว้ ออนจ้า
สวยครับ
อันนี้คือ Links Course Challenge วันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ
วันนี้เหรอ ผมคิดว่า ต่ำสุดของผมตอนนี้มัน 92 นะ ผมว่า ถ้า challenge ถ้าเรียกว่า challenge ตัวเองแบบไม่กดดันก็คือ อาจจะเท่าเดิมหรือว่าต่ำกว่าอาจจะแตะ80 ปลายๆอะไรอย่างงี้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
วันนี้ผมจะตีไม่เกิน83
เพราะนั้นเราลองมาแล้วหลุมหนึ่งเพราะนั้นเราจะตั้งเป้ากันแล้วหลังจากหลุมสอง
challenge ไว้ก่อน challenge ละ challenge ละ
หมด warm แล้วนะ
challenge แล้ว
หมด warm แล้ว
หมด warm แล้ว
ไม่เกิน105
ไม่เกิน105เดี๋ยวเทวันนี้คิดว่าน่าจะที่98สกอร์ไม่อยากเกินเพราะว่าหลุมแรกพลาดไปแล้วลองสนามไป
98
คนที่ไม่ได้ไปเรียนวันนั้นกับเรา คนที่ไม่ได้ไปคลินิกกับเรานะ
เฮ้ยเขาขึ้นดีอยู่นะเขาขึ้นดีอยู่นะ
เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่อง เอ้ย
เอ้ ยออนอยู่
เขาขึ้นดีอยู่นะ
นี่ของน้าช็อตอะไรครับเนี่ย
พัดพา
พัทพาค่ะ
โอ้3 on
3 ออน
โอ้โห ไม่พอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวยงามเล
โอ้โห
ย
ถ้าเป็นเล่นไปนะอาจารย์
ไม่พอ
ไม่พอเบาจัด
ไม่ถึง
ไงยังครับ
ให้แล้วครับ
อ่ะ
ครับ
เรียบร้อย
สวัสดีครับ มาฮะหลุมนี้นี่ หลุมนี้กรีนเป็นไงครับพี่แคดดี้ กรีนเป็นไข่ดาว
ใช่
เป็นแอ่งกระทะ
ไข่ดาวคือหมายถึงว่า
คือตรงกลางอ่ะตรงมันจะมีกลมๆตรงกลางเหมือนโดนัทนะครับมันจะเป็นหลุมลงไป แล้วรอบๆก็จะสูงกว่า
เดี๋ยวนะธงกับธงไหนวะเนี่ย
ธงซ้ายฮะธงซ้าย
ธงซ้าย อ๋อโอเค
ใช่
อ๋อเป็นแอ่งอย่างนั้น
ครับ
กล้องนายดีน่ารัก
ก็คือถ้าเล็งกลางกรีนก็จะขึ้นกรีนยากหน่อย
อ๋อ
<laughs> ขึ้นไปหาธงยากนิดนึง
โหเฟสสวยว่ะ
ทวนลม
ไอ้ดอเข้ามาสวยมาก
ทวนลมตี120ได้ทะลุแล้ว
โหทะลุเว้ย
โอ้ยอยู่ ไม่ไปไม่ไหล
เกือบตาย
ไม่ลงโอ้ย
โอเคครับ
เรียบร้อย พัดแบบแลนสล็อต
ไม่เป็นไรนะ
กระทะทองแดง
เฮ้ยได้อยู่
ดีครับพี่การ
เดี๋ยวเข้าหน่อยเข้าหน่อย
ดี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 
พ้นไหม
โอ้ยสั้นไปหน่อยเว้ย
อ้าวสั้น
ลมมันทวนนะนาย
ต้องขึ้นจากซ้ายครับ
ลมมันทวน
ออกซ้ายไปหน่อย
ไม่เลี้ยว
ตกทราย
ตีสั้นมาฮะในการ หาสาม
ผ่านนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ผมเกลียดตาย
เออ
เออ
โอเค
สวย ดี
สวย
ยา
น้ำหนัก
ไม่ได้ง่ายที่คิดครับ ขึ้นชั้นจบวงผ่านไปเลย
สวย
ดีครับ
ครับ
สวยมาก อุ้ย
พัตเบอร์ดี้ครับ เรียบร้อยเบอร์ดี้ไปแล้วหนึ่งคน
พูดเป็นลาง ขอบคุณครับ
อันนู้นเบอร์ดี้คนหนึ่งพัตเบอร์ดี้คนนู้น
น้ำหนักดีน้ำหนักดีน้ำหนักดี โอ้
เฮ้ย
พาอยู่แล้วครับ
triple ปะ
หลุมแรก triple par 3
อุ้ยคุณพัดพาใช่ไหมเนี่ย
สวยครับ
พาแรกมาแล้ว
เชือดไปแล้วว่ะ
ประคองประคองไว้ สวยงาม
โบกี้ครับผม
ตายไหมเนี่ย
อุ้ยนายเทมปุระ
ไปไหนครับ
เทมปุระ ตกสายเปล่า
เอ้าดี
สวย cut fade พอดี ที่เดียวกัน
โอเคอยู่ใกล้ๆนายเลย
ใกล้ๆกันเราอะ
เอาจริงๆคาราเวอ่ะผม
เป็นไงวันนี้มาหนึ่งพาแล้ว
ก่อนพาราดามคืออะไรนะ
พาสามไปหนึ่งพา
ยังเสิร์ฟ
พาราดามมันก็เป็น AI Smoke
driver ไม่ดีครับวันนี้
ใช่ ก็ AI Smoke ยังเป็นพาราไดม์อยู่เป็นแบบว่าเหมือน
เสิร์ฟ driver ไม่ดีก็ เล่นเกมยาก
ย่อยเหมือน
โอเค วันนี้ปัญหาของคุณคืออะไรครับเหล็ก
ครับ
ชิปหรืออะไรครับวันนี้ไปเจอปัญหาอะไรบ้างวันนี้
ทรายครับเหมือนเดิมอนาคินสกายวอล์กเกอร์
ทราย พี่บอมวันนี้เจอปัญหาเรื่องอะไร
ตีไม่ค่อย on ครับไม่ มีตีไม่ค่อย on แล้วก็
หล่อจังว่าตีไม่ค่อยอ่อน
พัตไม่ค่อยลง
พัดไม่ค่อยลงหลายพัดเกินวันนี้ใช่ไหม
สามพัตไปสามหลุมแล้วครับ
โอ้โห
ก็เพราะมันตีไม่ค่อย on นี่แหละ
ของผมถือว่าโอเคอยู่ครับยังมี อีกประมาณ11หลุมให้แก้
เป็นหลุมให้แก้ไข
เพราะว่าตอนนี้ตีเกินน่าจะประมาณเกิน8
ไม่เร็ว
นี่ไงตัวยก
แกไม่หายวะ สวย
ข้ามไหมเฮ้ยนิดเดียว นิดเดียว
พา5ช็อต2ช็อตพี่บอมวางแผนไงเนี่ย
ไปกรีนเลยพี่ถึงเปล่าไม่รู้
เอา on เลยใช่ไหมเอา 2 on ใช่ไหม
ไม่ on ไม่ on มันไม่ on แน่ๆ <laughs> ต้องลุ้น ไปขวาหรือซ้ายพี่ช่วยผมเลือกหน่อย
ซ้าย safe safe ขวามองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ซ้ายเหรอ
ซ้ายมันยังพอมีอนาคตนะขวานึกไม่ออกจะไปไงต่อไง
ซ้ายก็ซ้ายวะไปผมเชื่อพี่ ซ้ายนะ
ซ้ายไป ดื้อเปล่า
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ไม่ดื้อนะโอเค
เลี้ยงง่ายครับ ซ้ายจริงๆม้วนเป็นกล้วยเลย
สายจริง สายแบบหักศอกอะ สายหักศอก ไม่ดื้อจริงๆ เชื่อฟังมาก
ใช่ เห็นไหมบอกแล้วไม่ดื้อเลี้ยงง่าย
พาห้าเนี่ยเราตีมาเนี่ยแทบไม่ได้ ผมเนี่ยไม่ได้ ตีบนแฟร์เวย์เลยตั้งแต่ช็อตหนึ่งมาเนี่ย2 2 2ทราย3ทราย4มาทราย แล้วนี่
นี่ก็มาใส่
5มาทรายเล่นด้วยเหรอ นี่มาทรายอีกแล้วทุกคนแม่งเหมือนสนามมันแฟร์เวย์กว้างมากนะแต่จริงๆแล้ว ทำไมเรา
คือด้านหน้านี้มันโหดไง
มันทุกคนเหมือนตีลงมาแล้วพอตกแฟร์เวย์ปุ๊บเลี้ยวลงทรายหมดเลยอะค่อนข้างยากมาก
มาแต่เขาวาง layout มา
คือผมมาตีตกตรงนู้นแล้วมันเป็น
ดักหน้ากรีนอยู่นะ
slope ลงมาตรงนู้นอะ
เหมือนกัน
Layout มีผลต่อหัวใจ
คือสุดท้ายเนี่ยทุกคนมากองอยู่ในทราย3 คนนะครับนี่คือพา5นะ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วอย่างใกล้คือโคตรยากอ่ะ
อ่ะไปดูพี่การก่อน ยังโหดอ่ะ
มันยากมาก แต่อันเนี้ยได้แน่นอน
สวย
ไม่ล้วน
เฮ้ยโห ไอ้ เอา ง่ายกว่าเดิมแล้วง่ายกว่าเดิมแล้ว
Flop shot flop shot flop shot
ไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะ
สีเราไม่ออก
สวยว่าเก่งกันจังวะ
โอ้โห
โอ้ ตกทรายอีกฝั่งนู้นไหมเนี่ยมีปะมีทรายปะ
แม่เบ้ค่ะทีออฟ
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
ใจอยากจะโยนแต่ใจไม่ถึงครับ
ใจไม่ถึงกลัวเลย เบาไป
น้ำหนักดีมากเลยนะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงพัดที่3แล้ว
พันที่สามอีกแล้ว
เอ้ยมีพัดที่2สิ
พันที่สอง
พัดที่2
อ่า จบได้ อ่าโอเค
ตอนนี้เรามีมาแชลสนามมาตามคุมนะครับ ตามเราทุกหลุมเลยครับ
ขยันซะด้วยคนนี้
ค่ะ
สรุปที่เนี่ยเขาเรียกชื่อว่าอะไรอ่ะพี่
สนามกอล์ฟชื่อ BallyShear golf links ค่ะ
แล้วบ้านละกาศคือชื่อเก่า
บ้านละกาดคือตำบลที่บ้านละกาดค่ะ ทางญี่ปุ่นของทีมโยโกฮาม่ากอล์ฟคลับเนี่ยก็เลยให้เกียรติตำบลบ้านละกาด
อ๋อ อืม
ตั้งเป็นชื่อบริษัท แล้วก็ตั้งเป็นคลับเฮาส์ชื่อบ้านละกาดคลับบ้านละกาดคลับอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทางเข้าและป้ายก็เขียนบ้านละกาดเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่เวลา search ก็ต้อง search สนามว่า BallyShear มันก็จะเป็นมาที่นี่
เห็นไหมพอมาสนาม Japanese ผมก็ฟังแต่เพลงญี่ปุ่นนะวันเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือ
ญี่ปุ่นมักจะให้เกียรติ
บริษัทและคลับเฮาส์
ทุกๆคนเสมอค่ะแล้วก็จะไม่แบ่งชนชั้นยกตัวอย่างเช่น
อืม
tee off ทุกคนจะไม่เห็นว่าจะมีสีแดงถูกไหมคะ
อืม
ครับ
ค่ะ ญี่ปุ่นจะให้ว่าใครจะเลือกความยาว
อืม
ของ tee off อันไหนก็ให้เลือกเอา
อ่า
จะไม่แบ่งว่าอันไหนผู้หญิงอันไหนผู้ชายทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียม
อืม
ก็คือแท่น
กันหมดค่ะ
tee off ที่นี่เลือกได้ตามถนัด
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่บังคับ
งั้นถนัดเหลืองได้ไหม
ไม่บังคับค่ะ สีทองเหรอคะ
อ๋อสีทอง
ได้ค่ะ 4,800 หลาค่ะ
ตอนนี้เราตีที่หมุด
เราตีที่น้ำที่เขียว
หลักเขียวเหรอ
ค่ะ
ครับ
6,700 หลาพา 71ค่ะ
เหมือนพี่จะรู้เลยนะกำลังจะ tee off กันเลยมากดดันพอดี
จะนำโปรด
อันนี้
โปรแบงค์วรันยูแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโปรแบงค์วรัญยูครับ
ครับ
อืมมีสังกัดอะไรอะไรยังไงไหมพี่
อืม
ก็อยู่ บุญรอดเบเวอรี่ครับ
อ่า
อื
ของ
ม
แล้ว
สิงห์ครับ
ตอนนี้ทัวร์อยู่ในที่ไหนบ้างครับ
หลักๆตอนนี้ก็จะมีเป็นในทัวร์ไทยครับก็ All Thailand Golf Tour ใช่ไหมครับแล้วก็มีAsian Development Tour แล้วก็ไต้หวันทัวร์ครับ
อืม
ครับผมโอ้
ตอนนี้เราก็มีทัวร์นะ
มีทัวร์
อืม
หมายถึงทัวร์กอล์ฟ
ทัวร์ดื่ม ทัวร์ปาร์ตี้
ก็จริง จริงๆว่าถ้าเกิดโอกาสหน้าค่ะ อยากจะมาเล่นกับโปรค่ะ ทิปยังมีโปรแบบเนี้ยค่ะ ให้เลือกได้อีก 20 กว่าคน
พี่ต้องถามเขาว่าเขากล้าตีกับพวกผมหรือ
อยู่ในสังกัด
เอ้
เปล่า
เดี๋ยวลองกันสักหลุมหลุมนี้ดีไหมคะ
ย
โอ้โห
<laughs>
กล้าตีไม่ใช่อะไรนะแบบว่าเราอ่อนไง
ใช้
เราไม่คือเรากลัวเราไปรบกวนสมาธิโปรเขาไง
ไปลองดูไหม
เราจริงๆเราเขาอ้างเราอายไงจริงๆก็เขาอ้างเราไม่ไรเราอาย
ลองดูไหมลองดูไหม
สักหลุมไหมคะ
ลองดู
ลองดูป่ะ
สักหลุมสักหลุม
จริงๆให้โปรใช้ อุปกรณ์ของคุณ
โอ้โหได้
ลองดูสักหลุมที่ลองดูสักหลุมมา
ได้เลยครับ
ครับ
ปกติใช้อะไรอยู่นะครับ
ไม้กอล์ฟใช่ไหมอุปกรณ์เป็นของ
อุปกรณ์ตอนนี้ใช่
Srixon ครับ
อ่า
แต่ว่า
โดนเหมือนกันนะ
เครื่องแต่งกายไม่ได้เลย
อยากได้เหมือนกันนะเขาเห็นเขาบอกว่าเหล็ก Srixon ดีมาก
ไปทางพี่อ่ำอมรินทร์ซิกซอน
อ่า
ค่ะ
ไปลองดูกับโปรสักหลุมไหม
ลองดูไหมพี่
ขอบคุณค่ะ ลองดูนะคะ
ลองดูกับโปรสักหลุม
พี่ลองด้วยไหมครับโอ
ไม่ค่ะ
เอ้า
้ย
เอาได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
เฮ้ยคุณจะงัดกับโปรเหรอ ฮะ
เนี่ยครับไม้พร้อมเลยงัดเลย
งัดโปรเหรอ
มีถุงมือให้ยืมไหม
งัดโป
ไม่เป็นไร
อือหือ
ไปเวนู้นนาย ไปเวเชื่อมกันไม่เป็นไรค่ะ
อือหือเต็มข้อ
กูก็เต็มข้อเหมือนกันที่โปรเหมือนกัน ตะคิวก็ได้
เสีย อันนี้ช็อตสองนะช็อตสาม
ตอนสามเมื่อกี้หลังลูกไปนิดนึง
หลังลูกลงมาโบ on ไปแล้วจ้า
โอ้
เฮ้ยดีนะ
กลัวตาย
หลุมนี้คุณการเขาแบบของงัดกับโปนะครับนี่ครับ โป on ไปแล้วเรียบร้อย ช็อตสี่ สั้นไปอีกนิดนึง
สั้นกว่า
เฮ้ย นี่โปพัตเบอร์ดี้นะครับ ไหลอยู่ครับโอเคไปพัดพาต่อครับโป พัดพาลูกนี้สอง on
คือถ้ามันไม่มีธงมันลงไปแล้วเมื่อกี้ ลงไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ถ้ามันไม่มีธงมันลงไปแล้ว
โบกี้ ส่วนตอนนี้คู่แข่งเขานั้นเป็น putt double นะครับผม พา on มานะครับผม putt double ครับผมเอา ถือว่าถ้า putt ลงถือว่าเสมอโปรต่อให้หนึ่ง
จริงไหมเนี่ย
เอาจริง คือถ้า putt ลงก็คือไปสอบโปรได้เลยพรุ่งนี้
เฮ้ยบ้า30,000เลยนะ
กล้าตอบ
เฮ้ย เอาเรื่อง
จริงจัดอุตส่าห์แบบตอบไปไม่ตอบกลับด้วย
โอ้โห
ยังมีสมาธิอยู่
จบไปแล้วครับ
จบไปแล้ววันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
สาหัสครับ เราก็นึกว่าจะล่มๆเหมือน2 วันที่แล้วหรือเมื่อวาน
ลมเย็นๆชิวๆเออ
สนามสนุกแต่วันนี้เหนื่อยมาก
ใช้
อากาศค่อนข้างร้อนนิด
ใช้พลัง
เราใช้คำว่าเกลียมได้เลยวันนี้
นึงวันนี้
ใช้นี่ด้วยนะ ใช้พลังงานเยอะกับ
ใช่ครับ
แฟร์เวย์กับกรีนที่ค่อนข้างจะดูเดือดอยู่เหมือน
แต่
ใช
กัน
สนามสนุกค่รับ
สนุกไหมสนุกไหมคุณ
สนุก
มาก
ครั้งแรกใช่ไหม
layout โอเค
อืม
จริงวันนี้เนาะเราก็จะมาถือโอกาสมาตีที่สนามนี้ครั้งแรก
ใช
อ่า
่
แล้วก็มีมาเจอโปร
ใช่
ครับ
แล้วก็เราได้ทำคอนเทนต์ใหม่ของเราก็คือ challenge
มี challenge นิดนึง
ก็
ของสนามที่นี่
แล้วก็มี challenge ตัวเองด้วยอ่ะตอนต้นคลิป
โอ้ย
บอกไปแล้วว่าใครจะตีไม่เกินเท่าไหร่บ้าง
ผมจะตีไม่เกิน92ผมคนแรกเลยอ่ะ
อ่ะ
จบวันนี้101
<laughs> โอเคไม่ 101นี่เกินเท่าไหร่เกิน11
เละเละประมาณ 5 หลุมหลัง ใช่
โอเคครับ
ผมตั้งไว้ 198ประมาณ98ถึง100
ครับ ครับ
เกินมา114ครับวันนี้
อืม
เกิน
อ้วมเลย
16 เป็นไงบ้างครับพี่การ
ผม ตั้งไว้105ครับ
ครับ
วันนี้ออก118ครับ
อ่า
เกินเท่าไหร่เนี่ย เกิน13
13
อยู่ในเอเวอเรสต์ที่ยังพอรับได้อยู่กับ
ครับ
เออ
ความเหนื่อยล้าขนาดนี้
ครับ
อืม
โอ้โหแต่วันนี้เหนื่อยมากจริงๆครับสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นอย่างพวกเราของผมตั้งไว้เท่า
ใช่
เรื่อง
ไหร่วะ
83
83ออก88ครับ
เกินไป
อืม
เกือบตาย
5
<laughs>
<laughs> จริง
เกือบตายเหรอ
เกือบตาย
คุณนึกว่าตายไปแล้ว
ตาย
ดีดีดี
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะกะ
ครับ
ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณพี่ทิพย์ manager สนามที่นี่ด้วยนะฮะ
ที่ทิป
ที่เชิญพวกเรามา
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่
อืม
ใช่ครับ
ได้เปิดโอกาสให้เรามาตีอ่ะปกติสนามนี้เป็นสนามปิดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ใช่จะมากันง่ายๆ
ใช่ครับ
ขอบคุณที่ดูกันถึงจนตอนจบวันนี้เลยไปครับ
ใช่ ครับ
โอเคครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ